สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ Mercedes-Benz ML สองห้าศูนย์ CDI AMG ปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ ขอบอกได้เลยว่าน่าใช้มากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเขาจะให้ Option มาเต็มขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือโฉมของ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ AMG นะคะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มาพร้อมล้อแม็ก AMG และกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า จี ที เพิ่มความสปอร์ตให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี มาพร้อมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ด้านท้ายนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายด้วยประตูท้ายระบบไฟฟ้าค่ะ รวมไปถึงนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ภายในนะคะเป็นหลังคา Panoramic Sunroof เบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ให้ความแบบหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ คอนโซลกลางปรับแอร์ได้นะคะ แบบแยกอิสระเลยค่ะ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้จากตรงนี้ด้วย และที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวหรือว่ารถใช้งานค่ะ แนะนำเลยนะคะที่ Exclusive Motor Group ค่ะ